สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการวิเคราะห์ ราคาทองคำวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นภาคค่ำแล้วครับเพราะไม่ใช่ภาคบ่ายนะครับพอดีวันนี้เนี่ยติดประชุมนิดนึงนะครับก็เลยมาเช้ามากเลย ตอนนี้ก็เกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะ ราคาสมาคมเนี่ยล่าสุดไปปิดไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ ราคาของวันที่สิบหกเนี่ยวันนี้นะครับครั้งสุดท้ายประกาศตอนสี่โมงเย็นครับ ประกาศกันไปสี่ครั้ง ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขายออกนะครับบาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับเป็น ราคาสุดท้าย ส่วนราคารับซื้อคืนนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ รับซื้อคืน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท เรามาดูราคาย้อนหลังเฉลี่ยในแต่ละวันฮะ ถ้าดูนะครับทองคำโลกก่อนเนี่ยคุณจะเห็นว่าราคาแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงจากครั้งแรกไปครั้งสุดท้าย นะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงรุนแรงก็คือนะครับจากครั้งที่หนึ่งไปครั้งที่สามครับ คือค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้น คือเมื่อเช้าอยู่ที่สามสิบนะต่ำกว่าสามสิบเอ็ดบาทนะครับ เราเลยได้เห็นราคาที่เราตอนค่าเงินบาทอ่อนค่าแล้วเนี่ยสมาคมออกมาคำนวณเนี่ย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับเป็นราคาที่แพงที่สุดของวันนี้ นะครับ ผลของค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมันจะสะท้อนออกมาในรูปของราคาทองคำเนี่ยเพราะทองคำเป็นสินค้านำเข้าเนี่ย ก็จะเป็นภาพนี้ครับ ทีนี้ นะครับถ้าไปดูว่าระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ค่าเงินบาทนะครับ อ่อนค่าไปถึงนะครับสามสิบเอ็ดบาท สิบแปดสตางค์ช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองโมงก็ช่วงนั้นพอดี นะครับแล้วก็อ่อนค่าแข็งค่าขึ้นมา แต่ล่าสุดในทำท่าจะนะครับ แข็งอ่อนค่าอีกรอบแล้วหลังจากแข็งนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบแนวต้านสามสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์อยู่ครับ ในขณะที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยหลังจากนะครับ ปรับตัวนะครับอ่อนค่ามาตลอดในตอนนี้นะครับเริ่มมีแรงซื้อคืนบ้าง นะครับก็เลยแข็งค่าแต่ก็ไม่เยอะมากอาจจะเป็นการ rebound สั้นแล้วคืนนี้อาจจะต้องเจอปัจจัยหรือว่าไปดูปัจจัยที่มากระทบครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่โดยภาพรวมนะครับถ้าเอาราคามาสร้างกราฟเนี่ย คือช่วงบ่ายช่วงสั้นเนี่ยผมจะพูดถึงการเล่นสั้นแล้วนะครับนะครับเพราะว่ามันมีช่วงกลางคืนอยู่ด้วยนะมันกราฟเนี่ยถ้าใครอยากดูภาพรวมหลักๆต้องไปดูการวิเคราะห์ช่วงเช้าเอา นะครับเดี๋ยวก็วางลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเดี๋ยวก็วางลิงก์ไว้ท้ายคลิปให้แล้วกัน ก็จะเห็นได้ว่าคนที่นะครับต้นทุนสัก สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพันสามร้อย ก็สามารถออกได้ฮะที่ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ยเพราะว่ามันวางขายได้ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้กำไรหนึ่งร้อยบาททองละ ส่วนคนที่ซื้อมาแถวแถว สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับ ก็ต้อง เรียกได้ว่ายังออกไม่ได้พูดง่ายๆกำไรน้อยเกินไป เช่นเดียวกับทองรูปพรรณครับวันนี้ไปแตะนะครับ สองหมื่นหกพัน เลย นะครับเป็นราคาที่แพงขึ้นมาครับ ก่อนที่จะปิดลงมานะครับเห็นไหมฮะเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็น ราคาสุดท้ายครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามาดูราคาทองคำโลกเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วราคาไม่ไปไหนฮะอยู่ในกรอบแค่นี้เอง นะครับ ยังไม่ทะลุจุดสูงสุดนะครับแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ และแนวรับสำคัญเนี่ยแถวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เองเนี่ย ก็ยังไม่หลุดลงมา ก็รอปัจจัยคืนนี้ฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยตลาดบ่ายเปิดละ ตลาดยุโรปบวกแรงครับ ตลาดเอเชียก็บวกแรงตามข่าวนี่นะฮะ European Market เนี่ยนะครับขึ้นแรงนะครับหลังจากที่ ยู เอส หลังจากที่นะครับ ตลาดหุ้นของสหรัฐขึ้นมาเนี่ย on Fed addition additional support คืออะไร ก็เรื่องเมื่อเช้านั่นแหละครับที่คุยกันไปเนี่ยคือ Federal Reserve เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะซื้อ individual corporate bond หุ้นกู้เอกชน หมายความว่ายังไงถ้าคุณเปิดบริษัทอยู่ที่สหรัฐเนี่ยนะครับ ทำธุรกิจเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ต้องกลัวเจ๊งครับ เดี๋ยวคุณจะได้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ นะครับนี่เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกที่เฟดเข้าไปถึงเลยนะฮะถึงแบบว่า บริษัทนะครับ ก็พูดถึงมันก็มีคำครหาอยู่พอสมควรว่าไปอุ้มเศรษฐีแต่ก็ช่วยไม่ได้ฮะก็ก็มันเป็นกลไกนะก็คือถ้าบริษัทพวกนี้ล้มเนี่ยคนตกงานอีกเป็นเบือครับ ก็ต้องประคองเอาไว้ไม่ให้ล้ม นะครับ ต่อมานะครับมันมีอีกข่าวหนึ่ง ซึ่งทำให้ตลาดเนี่ยบวกมาสองแรงเหมือนกันนะครับคือแรงที่หนึ่งเนี่ยเฟดก็จะพูดอย่างนั้นแหละ นะครับแต่อย่างที่สองเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าเป็นข่าวเดียวกันหรือเปล่าที่เฟดพูดกับนะครับ บูมเบิร์กเขาเอา report ออกมาหรือรายงานว่านะครับ Source Familiar ก็คือเป็นแหล่งข่าวที่พูดได้ง่ายสนิทสนมรู้จักกันดีอะ with the plan นะครับว่า President Trump เนี่ยแกเปิดเผยว่าเดี๋ยวแกจะพร้อมและที่จะประกาศนะครับ ตัว infrastructure package นะครับก็คือกองเอ่อที่จะนะครับมี plan ที่จะ มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่ง trillion หนึ่งล้านล้านครับ ไม่รู้เอาตังค์มาจากไหนฮะ แต่ก็แต่ก็น่าจะพิมพ์เอานะครับถ้าง่ายสุดนะครับหรือไม่ก็ขายพันธบัตรเอาต่อนะครับก็ก็ต้องดูต่อครับว่า ว่าจะเปิดเผยมาจริงหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เป็นแรงบวกอีกแรงบวกนะครับว่าไปกระตุ้นเศรษฐกิจต่อ เพราะต่อเนื่องจากที่เฟดบอกว่า buy individual corporate bond นั่นแหละเป็นสองแรงบวกครับ ที่แน่นอนว่าคืนนี้เนี่ยนะครับหรือณปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นนะครับไทยก็ขึ้นไปแล้ว ตลาดหุ้นยุโรปก็ขึ้นไปแล้ว แน่นอนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ นะครับที่เป็นฟิวเจอร์หรือสัญญาซื้อขายดัชนีดาวโจนส์ล่วงหน้าเนี่ยขึ้นไปเหมือนกัน ขึ้นไปเยอะด้วย นะครับขึ้นมายืน สองหมื่นหกพัน จุดละ แต่ วิบากกรรมยังไม่จบแค่นี้ครับ อีกสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีตัวเลขค้าปลีกซึ่งนะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาดี เห็นไหมครับคาดการณ์ว่าจะออกมาดีอีกนะครับแน่นอนว่าหุ้นเนี่ยมีโอกาสไปต่อ แต่ทองยังนิ่งฮะ ทองรออะไร ทองรอที่จะฟัง นะครับลุงเจโรมของเรามี testify ก็คือการให้นะครับ ถ้อยแถลง นะครับหรือแสดงเขาเรียกว่าเกินเป็นธรรมเนียมนะครับเขาจะมีอยู่สองครั้งคือ เอ่อกุมภาครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ช่วงมิถุนากรกฎาช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งปีละสองครั้งนะครับที่จะไปให้มุมมองทางเศรษฐกิจกับสภาคองเกรสนะครับก็คือคณะกรรมาธิการการบริหารเงิน แล้วก็คณะกรรมาธิการการธนาคารนะครับสองสภาเลยครับเป็นของวุฒิสภา นะครับแล้วก็ สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ นะครับแน่นอนเนี่ยถ้าแต่โดยภาพรวมคือแกไม่ค่อยเชียร์ทองอยู่แล้วแกเชียร์ตลาดหุ้น กับ ยู เอส ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าดูให้ดีๆตอนนี้ดัชนีระหว่างทองกับดาวโจนส์เห็นไหมเริ่มปักหัวลงอีกแล้ว มันไม่ต้องกลัวนะครับใครที่บอกว่าติดแล้วมันไม่ขึ้นมาสักทีบาทก็แข็ง เดี๋ยวบาทขยับอ่อนและทองลงเนี่ย นะครับอ่อนประทานโทษนะครับ ขอให้บาทแข็งครับทองทองลงจะได้ของถูกนะครับถ้าขึ้นไปคุณต้องลุ้นให้บาทอ่อนถึงจะได้ของแพงเห็นไหมครับ มาร์กเป็นจุดๆดูนะครับ ลงมาอีกซื้ออีกลงมาอีกซื้ออีกก็เหมือนเดิมเข้ากรอบ นะครับแต่ก็ไม่พูดเยอะแล้วนะนะครับเพราะว่าช่วงช่วงค่ำเนี่ยเป็นช่วงเล่นสั้นแล้ว นะครับเป็นช่วงเล่นสั้นๆแล้วนะครับ นะครับตรงนี้นะครับติดไว้แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติเนี่ย ถ้ามันลงมาถึงนี้คืนนี้เลยเนี่ยเราก็ได้เฉลี่ยแน่นอนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่งั้นเนี่ยกลับตลปัดคืนนี้ปรับตัวขึ้นไปก็ขอให้บาทอ่อนๆแล้วคุณออกตัวได้ครับ เห็นไหมครับดัชนีบางทีมันเหมือนจะขึ้นไปบางคนตกรถนี่ไม่ต้องกลัวครับ มันผันผวนรายวันเลย ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับที่เรามองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมเป็นระลอกคลื่นเลย นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทุ่มครึ่งสามทุ่มเจอหมด นะครับซึ่งมันทำให้คืนนี้นะระวังไว้นิดนึงตัว Gold Future หรือ Gold Spot เองเนี่ย นะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะแกว่งได้ อันนี้คือเป็นภาพรวมที่ขยายเข้าไปในหกสิบนาทีแล้วนะ ภาพรวมหลักเนี่ยผมคุยไปตอนเช้าแล้วสำหรับตัว Gold Future และ Gold Spot นะครับแนวต้านสำคัญเนี่ยจริงๆเนี่ยใน Intraday หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครับ ทะลุไปได้นะครับเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไม่ต้อง short นะครับเป็นสองจุดที่เอาไว้ทำกำไร ถ้าทะลุขึ้นมาแล้วอ่อนตัวแล้วไม่หลุดเนี่ยค่อยนะครับลองไปเนี่ยเป้าถ้าทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คือ หนึ่งพันแปดร้อย ฮะ เห็นไหมครับ กลับกันถ้าตลาดหุ้นแรงและทองมีแรงเทขาย คุณก็จะได้เห็นว่า L ที่ L ที่นะลองถ้าใครไม่ยังไม่มีเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฮะ แต่ไม่ต้องเยอะฮะเผื่อลงมาถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เนี่ยแนวรับตัวนี้สำคัญมากค่อยมาสะสมมาช่วงนี้ก็ได้ คือทองมันยังดีอยู่ครับ เศรษฐกิจเนี่ย มันแย่ตอนนี้ก็คือประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้ก็พิมพ์เข้าไป นะครับพิมพ์เข้าไป นะครับประเทศอื่นเขาต้องกู้นะ ไอ เอ็ม เอฟ นู่นนี่นั่นประเทศสหรัฐเนี่ยพิมพ์อย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคยเกิดแรงเทขายพันธบัตรขึ้นมาไงของสหรัฐเองเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ก็เลยทำให้ยูเอสดอลลาร์อ่อนมาเนี่ยเพราะว่าเศรษฐีบางคนกองทุนบางกองทุนเขาก็ไม่เชื่อแล้วว่ามันจะไปได้จริงต่อเพราะงบดุลเนี่ยบานเบอแล้วฮะตอนนี้ นะครับเรียกว่าดูไม่จืดนะตอนนี้ ง่ายที่เดียวที่จะทำก็คือก่อสงครามแล้วก็ฉีกหนี้ล้างหนี้พูดง่ายๆนะครับแต่เขาคงไม่ทำแบบไปยิงกันนะ เป็นสงครามที่เป็นสงครามที่แบบว่าทาง เขาเรียกว่าการเจรจาการทูตกัน ถ้าเราจำกันได้เนี่ยมีความพยายามที่จะล็อบบี้ยิสต์ ในสหประชาชาติเนี่ยกล่าวหาว่า จีนเนี่ยเป็นต้นเหตุของการปล่อยไวรัสโควิด สิบเก้า นี่ภาพบอกไหมฮะเพราะฉะนั้นจีนจะต้องชดใช้ความเสียหายก็เหมือนเป็นผู้แพ้สงครามมา นั้นเป็นหนี้สหรัฐเท่าไหร่สหรัฐไม่จ่ายอย่างเงี้ยก็รอดครับยังไงก็รอดก็แผนมันก็อาจจะ set up ไปเป็นอย่างนี้ก็ได้เราก็ต้องดูต่อ นะครับ ในขณะที่ ในขณะที่นะครับตัวทองคำแท่งออนไลน์นะฮะ เหมือนเดิมนะครับถ้าเล่นสั้นในวันเนี่ยกรอบติดไม่กรอบติดดอยเนี่ยพูดเรื่องเช้าไปแล้วนะตอนนี้พูดเรื่องสั้นนะ ซื้อให้ต่ำกว่านะครับซื้อให้ต่ำกว่าที่นะครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย ให้ไหมจุดเนี่ย แล้วขายเนี่ยเห็นไหมถ้าขึ้นไป สองหมื่นห้าพันหกร้อย เนี่ยเป็นจุดที่จะขายทำกำไรเพราะฉะนั้นกรอบของคุณที่จะได้กำไรก็ ประมาณสักสองร้อยกว่า คือถ้าใครขี้เกียจตอนนี้ก็ขายได้คือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยไม่อยากเฝ้าตลาดก็ขายทำกำไรก่อนได้แล้วอ่อนตัวลงมาใหม่เพราะจริงๆตอนนี้มันสร้างกรอบเห็นไหมครับ จริงๆมันไซด์เวย์ ในกรอบนี้ ซึ่งถ้ามันลงมาข้างล่างเราเฉลี่ยจากที่ติดนะครับใครใครที่ติดก็เฉลี่ย แต่ถ้าทะลุข้างบนเนี่ยเราไม่ต้องกว้านซื้อไปเยอะนะครับเพราะว่ามีการติดดอยอยู่ข้างบนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ติดไว้ก่อนหน้านี้ก็ทำกำไร คืนนี้น้ำหนักไปทางไหนนะครับตลาดหุ้นมาครับ แต่ทองตอนนี้ก็ยังไม่ลง ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอดว่าน่าสนใจว่า เอส พี ดี อาร์ จะมองยังไงคืนนี้ครับจะเข้ามาซื้อเพิ่มไหม คือตอนนี้กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ซื้อทุกราคาจริงๆนะครับเพราะมีบางกลุ่มบางก้อนกองทุนบางกองทุนผู้จัดการบางกองทุนบางบางคนเนี่ยเศรษฐีบางกลุ่มเนี่ยก็มองว่าจริงๆสหรัฐอาจจะมีความเสี่ยง เพราะก่อหนี้มากเกินไปแล้ว นะครับแล้วก็พูดง่ายๆถ้าแบบล้างหนี้ไม่ได้อะมีความซวย แต่ตอนนี้ก็ต้องทำก่อนพยุงเศรษฐกิจก่อน เบื้องหน้าเบื้องหลังมันก็ยังมี hidden agenda ที่ President Trump แกจะปากประกาศเนี่ย ลงทุนเดี๋ยวโครงสร้างพื้นฐานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ง่ายๆเลยก็เป็นไม้เด็ดไม้สุดท้ายที่จะหาเสียงนั่นแหละครับ เราดูก่อนนะมันมี hidden agenda อยู่ ซึ่งหนึ่ง trillion ล้านล้านงบประมาณมาเนี่ยก็ต้องไปลงเขตที่เป็นเขาเรียกว่าฐานเสียงของแกให้เยอะๆหน่อยแค่นั้นเอง เห็นไหมครับถ้าใครรัฐไหนเคยเลือกแกมาก่อนเนี่ยแกก็ไปหาเสียงต่อแล้วงบประมาณมันก็ลงไปในรัฐนั้นในการเมืองก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วสักพักมันก็ก๊อปปี้ไปสู่ประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยเห็นไหมฮะ ก็สสเนี่ยเขาก็พยายามแย่งงบประมาณกันนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของการเมืองนะเพื่อเอาไปลงพื้นที่ตัวเอง Hidden Agenda มันจะมีอย่างนี้เสมอครับอันนี้เราต้องอ่านให้ออก นะครับยังไงคืนนี้ฝากติดตามราคานิดนึงครับทุ่มครึ่งเนี่ยผมอัพคลิปเสร็จน่าจะมาพอดี Retail Sale นะยอดค้าปลีกมันจะสื่อว่าคนเนี่ย นะครับมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเท่าไหร่หรือเบื้องต้นเขาคาดว่าจะมากขึ้นซึ่งมันดีกับตลาดหุ้นและไม่ดีกับทอง แต่ผมว่าทองอาจจะข้ามไปดูนะครับการแถลงนะครับ การต่อสภาคองเกรสของลุงเจโรมเลยครับว่าเศรษฐกิจแกมองว่าจริงๆเป็นยังไงจะเหมือนเดิมที่แก ให้สัมภาษณ์นักข่าวก่อนหน้านี้ไหมว่าสองปีเศรษฐกิจจะกลับมา หรือว่าแกมองว่าเอ้ยปีเดียวก็พออย่างเงี้ยแบบนี้หุ้นขึ้นเลยนะฮะ เพราะตลาดชอบข่าวมีความหวังไว้ก่อนนะดีไม่ดียังไงไม่รู้ตลาดหุ้นเก็งไว้ก่อน แล้วค่อยขายใส่อย่างที่เราเห็นเนี่ยลงมา หนึ่งพันแปดร้อย จุดเนี่ยมีคนติดดอยข้างบนเยอะ นะครับยังไงวันนี้นะครับฝากเข้าฝากเฝ้าติดตามดูราคานิดนึงสำหรับทองคำแท่งออนไลน์ นะครับส่วนท่านที่ซื้อขายกับราคาทองสมาคมก็ลุ้นกันต่อสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ เช้าวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมสามคลิปนะครับวันนี้ต้องขออภัยครั้งหนึ่งมาช้านิดนึงติดประชุม นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ